ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเผาเตาพี่น้อง ควันอยากหมดแล้วพี่น้อง เฮาดังแต่ 7 โมงกว่าพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็อัด มาซีนฟืนพี่น้อง อันนี้บ่าวภูไทซีนเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ซีนก่อน สาวการ์ตูน สาวการ์ตูนมาหลัง
พอนอน สวัสดีพี่น้อง
ลูกชายพี่น้องก็ตื่นนอน ยังบ่อน ยังเออเลอเอเลอยู่
เออเลอเอเล ตื่นนอนบ่แม่นอิหยังได้พี่น้อง
บ่เป็นหยังดอก หายขาดแล้วพี่น้อง เป็นหยังกะ ขาดแล้วบัดนี้ เมื่อคืนนี่ก็นอนสำบายอยู่ ปกติมันสิยึงท้อง อันนี้สำบายเลย บ่เป็นหยังแล้ว
ไปหาหมอ
ไปหาหมอเมื่อวานนี่ก็เพิ่นจัดให้ก็มันถืกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจัดเป็นว่าอะไรก็
เพิ่นบ่เป็นก็คือเก่าแหละ อันนี้ถืก
ถืกอีหลีเนาะ นี่พี่น้อง บาดนี่ก็ส่ำนี้ โอ้ บาดงามเลยพี่น้องเอ้ย บางคันเจ้าหยิบนี่บ่เห็นซ้ำ
อันนั้นเฮาทายาให้
ทายาดอก บ่แม่นขี้มูกดอกพี่น้องเอ้ยเนี่ย ยาอันเนี่ย ผมเป็นน้ำๆนี่ เพิ่นยังก็เลยเบิ่งแม่อยู่ ยังซ่อมเบิ่งแม่พันฟืนอยู่พี่น้องเอ้ย ลูกชายกะ
มาไก่แม่
สบายดีป้าลุงดูละ บายบายเด้อ บายบาย บายบาย บาย ยังเป็นอะไรอยู่ หากตื่นนอน เดี๋ยวนี้อยากแอบแล้วพี่น้อง มีคู่ใหม่แล้ว เห็นแม่ไปไสก็บ่ได้ ไปเยี่ยวไปขี้ก็บ่ได้ โพด ลูกชายกับพี่น้องเอ้ย เข้าห้องน้ำก็บ่ได้จักดี้เลย
เด็กติดแม่
ติดแม่แฮงเลยพี่น้อง เห็นคนมาแปลกๆก็ไห้โลด ก็ใส่หมวกใส่หยังนี่ ปิดหน้าปิดตานี่ไห้เลยนี่ คิดแต่ว่าเป็นหมออย่างเดียว ขนาดเมื่อวานเฮาไป พาไปตรวจก็ยังไห้พอแฮงแล้ว แต่ไห้แป๊บเดียว แป๊บเดียวเพิ่นก็เซาดอก เบิ่งอีแม่นะ นั่งซื่อๆอยู่ ก็เบิ่งคักให้ลูก สบายดีลุงดู ลุงดูป้าทีบดู นั่น ได้สาดใหม่เลยเด้อ ของป้าซื้อให้
ก็บ่ใหม่แหละ
เก่าแล้วบัดนี้ เอ้า เฮ็ดหยังได้บาดนี้ เฮ็ดหยังเฮ้ย เฮ็ดเบิ่งเด้อ
บ่จัก
บ่นะ เอาเฮ็ดหยังบัดนี้ ถอยหลัง อะไรนะ ถอยหลังหยังนะ เฮ็ดหยังบัดนั้นนะ เอ้า เอาเล่นหยังบัดนี้ เอ้า เอ้า เนี่ยเว้าแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มมีอาการเว้าแล้ว เว้าแล้วนะ แหวก เฮ้ย พ่อบ่ได้เอารถมาให้เจ้า อันเติม เติม เติม เติมเด้อ เติม เติม เล่น ว้าย ปิ่นหลังมาใส่พ่อนี่ อิหยังคือเฮ็ดในบาดนี้ มาลูกหละ หึ ไม้ก็มัน โอ้โธ่ แม่นตาแตกใช่แล้วบ่นี่นะ
คิ้ว
นั่น เอาแฟนมาเลียวเบิ่งดู มันเลือดย่อยซาบๆ จ้ะเฮ้ย
บ่มี
เบิ่งดู โอ้
ยังคือเก่า สวยเหมือนเดิม
<laughs> ไม้พี่น้องเกือบไป เพิ่นพันไม้นะ จังหวะมันถืกในตา บ่ระวังจักดี
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อ
ระวังฟ้าถืก
อุบัติเหตุบ่เฮ้ย
ระวังฟ้าถืกขาเด้อจ้ะเลย พันฟืน
อุบัติเหตุ ฉันจะอุบัติเหตุบ่ ก็สั่นรถก็บ่ชนกัน สั่นคนมันก็บ่ตายบ่
ยังหลายเติบพี่น้อง
โลกแหละ
บ่หลายดอกพี่น้อง มันบ่แจกแล้ว มันคือหลายเนี่ย เอาว่องบ่ได้แจกเนาะ ถิ่มๆ ใช่
เอาบ่ได้พันตะเฮิง
โอ้ย ครึ่งเดือน ครึ่งเดือนเนาะ
หรือว่าครึ่งเดือนนะ
20 มื้อ
เฮาบ่ได้พันก่อนเฮาไปก็ 6-7 มื้อ
อันตัวนี้นะพันง่ายนี่
มันตาย มันเป็นเนาะ
มันยังมีน้ำ ไม้มีน้ำแล้วมันพันมันนุ่ม มันนุ่มผ้า ก็ไม้ตัวใดบ่มีน้ำมันก็แข็งแต่งๆ โอ้ย ใส่ตีนอีกแล้วเพิ่น
ห่วย ได้มันง่ายเฮ็ดไปแล้วพี่น้องเนาะ บ่ได้หนักไผ
คันพันแบบสาวการ์ตูนมันไวพี่น้อง แบบเฮาเหยียบปั๊บโลด
เนี่ย อุบัติเหตุสิเกิดสิค้าข่อยสิเนาะ
ลูกชายก็เบิ่งแม่คักเลยพี่น้องเอ้ย นั่งเบิ่งคักอีหลี แม่เฮ็ดหยังเด้เพิ่นน่ะ ฮู้เติบอยู่มื้อนี้น่ะ
มือเขาเลี้ยงเบิด
ลูกชาย นิ่งขนาดเลย สังเกต ซ่อมเบิ่งแม่อันพันฟืน อาการดีขึ้นหลายเลยพี่น้อง วันน้องโชคอะ
สิเร่งเฮ็ดให้มันทันก่อนผูกแขนบักหำนี่นะ
เพิ่นว่าให้เร่งให้มันทันผูกแขนน้องนำโชค
ให้มันแล้ว
พันฟืนนี่เพิ่นว่า
ลงเตานี่แหละ
ลงเตานี้ แล้วก็เตือนว่าสิเร่งพี่น้อง เร่งพัน พันให้มันหมดนี่ หมดก่อนสิผูกแขนน้องนำโชคก็ประมาณอีก 2 ทิตย์แล้ว บ่เนาะ มื้อนี้วันที่ 14 เอ้ย มื้อนี้ที่ 4 ยังอีก 12 มื้อ เพราะว่าวันที่ 16 นะสิผูกแขน ก็วันเกิดตรงกับวันเกิดน้องโชคพอดีพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่อยากเฮ็ดหลายเทื่อพี่น้อง อันที่จริงเฮาผูกก่อนก็ได้
อันนี้เฮาพร้อมกัน
เฮาบ่อยากเฮ็ดหลายเทื่อ
มันเบิดงบหลายเนาะ แม่น เฮาเฮ็ดบาทเดียวโลด ทั้งผูกแขน
เราไม่รวยเหมือนคนอื่น
เฮาสิเฮ็ดพร้อมกัน เพราะเฮาผูกแขนแล้ว ตอนเช้า บ่แม่นตอนค่ำเนาะ ตอนค่ำพอมีงาน
ฟังเบิ่งก่อน
ฟังเบิ่งก่อนนะพี่น้อง
แต่ว่ามื้อเดียวกัน สิผูกแขนตอนใดหั่นยังบ่ฮู้
แต่ว่าเฮาผูกแขนแล้ว แล้วค่ำมาก่อน เป่าเค้กเนาะพี่น้อง เป่าเค้กน้องนำโชค
เป่ากลางเว็นลูก
เป่ากลางเว็นบ่ บ่ได้เป่ากลางคืน
บ่
เฮ็ดแปลกแต่ว่า
วันเกิดลูกข้อย บ่คือคนอื่นนะ
<laughs> กินหยัง เจ้าสิกินหยัง
เป็ดน้อยตัวหนึ่งก็พอแล้ว
เป็ดน้อยสาวการ์ตูนตัวหนึ่ง โอ้ มันสิพอกันกินบ่ เป็ดน้อยตัวหนึ่งมันก็แม่นคนมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
สามพ่อแม่ลูกเนาะ
บ่ได้เว้าหลายคนเนาะ วันเกิดหยังสิมีสามคนเนาะพี่น้อง วันเกิดผูกแขนก็ต้องมีผู้ใหญ่
โอ้ย วันเกิดกันสามคนนี่แหละ แต่มื้อเกิดก็ยังมีแต่แม่คนเดียวที่เจ็บ
แม่น เป็นหยังก็ต้องมีวันเกิดเนาะ แม่เจ็บลูกก็ต้องมีวันเกิดอีก
บ่รู้เรื่อง ไปพาเห็ดเนาะ
แม่น แม่เจ็บสิตายยังมีจัดวันเกิดลูกชายอยู่เนาะ แนวมันบ่ น้องโชคสิได้ของขวัญหยังเด้วันเกิดเนาะ วันเกิดวันที่ 16
ของขวัญนำพ่อ พ่อสิซื้อหยังให้
บ่ฮู้พ่อกับ มีแต่เค้กแล้วพ่อนะ เค้กอันหนึ่งก็พอเนาะ น้องโชค คือว่าบักดนๆ หนึ่งเนาะ คือจะฮอดวันเกิดก็ปีหนึ่งเนาะ
โชคเนาะ
ปีหนึ่งก็ยังน้อยๆ อยู่พี่น้องลูกชายนะ
น้อยก็อย่าแล้ว ข่อยแข็งแรง
วันเกิดวันที่ 16 นี่ คนน้อยๆ นี่พี่น้องเอ้ย สิว่าวันเกิดเลย เป่าเค้กเป็นอยู่บ่เด้ลูกหล่ะ บ่ ยังอเลอะ ยังบ่รู้จักอิหยังเลยพี่น้อง มันเขาเจ้าก็คือกัน ตอนลูกไผก็เนาะ ปีหนึ่งเนาะ มันเขาสิเก่งกว่านี้ก็มี พอเฮาไปศัลยกรรมเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ดื้อปานใด ปกติเดี๋ยวห้อยดื้อ
กลับมาแล้วก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย
เปลี่ยนไปพี่น้อง
นับหนึ่งใหม่เดี๋ยวเราแล้วก็ได้
นับศูนย์ใหม่บ่
เริ่มจากหนึ่ง
จากหนึ่งไปหา 10 นับจากหนึ่งไปหา 10 เนาะพี่น้อง
นับหนึ่งใหม่แหละ
ศัลยกรรมมาแล้วเปลี่ยนเลยเพิ่นก็มีแต่อยากไห้อยากฮ้อง บอกลุงป้าเอาอาเด้อ โชค สิฮอดวันเกิดวันที่ 16 วันเกิดน้องนำโชคแล้ว ผูกแขนแน่ บอกลุงรู้เด้อ พาทิพย์ตัววันเกิดนี่ ควันเตาก็จากหมดแล้วเนาะ คือบ่ คือหมดแล้วเนาะ พื้นบ่ใหญ่บ่ ใส่พื้นบ่ใหญ่ แม่น เล่นเด้อพี่น้องนี่
พื้นฐานลูกก็เป็นคนฮู้อยู่แล้ว พื้นฐานลูกก็เป็นคนบ่ฮู้
นี่พี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆ แต่ว่าดังเพิ่นนะ บิดเด้อพี่น้อง บิดกะยามัน
มันบ่บิดดอก มันบ่ได้เข้าที่
บ่ มันได้เข้าที่บ่ แต่ว่างามเรียบงามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่แม่น บ่แม่นเป็นหวัดเด้อพี่น้อง ทายาสาวการ์ตูน ทายาให้เพิ่นมื้อเช้านี่
เป็นหวัดบ่เช็ด บ่ได้สกปรกปานนั้นเด้อ
บ่ได้สกปรกดอกเพิ่นเนาะ ทายาซื่อเนี่ย มันก็เลยเปื้อนซื่อๆ ดอก โฟน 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 บายบายลูกหล่า บายบาย เล่นไม้ โอ้ย บายบาย บาย บายบาย บาย บายไว้
คนเราอย่าตัดสิน
โอ้ย โอ้ย อย่าเล่น อย่าอมไม้ลูกหล่า เอาแพง หัวดิหัว โอ้ย
ขาตั้งกล้องให้เล่น
ขาตั้งกล้องทางหลังเจ้านะลูกหล่า เอาไหมขาตั้งกล้องมาหำนะ
พยายามบ่ให้อมนะทั้งนั้น
เอาขออีกพ่อ ขอมา ขอมาลูกหล่า คำแพง ขอ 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 ถิ่มซะเนาะ ถิ่มเท ถิ่มซะ เนี่ยของแข็ง ปากเจ้าสิบ่เซา ขอ ขอ เออ เพิ่นให้พี่น้อง เก็บใบตองให้พ่อ ฮู้จักความแท้ให้เพิ่นนี่ จักความแท้ให้โชค มาให้พ่อมา ขอมา พูน ให้พ่อเด้ ขาตั้งกล้องมักพี่น้อง พ่อ บ่ให้ขาตั้งกล้องมักแฮงอีหลี ขอ ขอ ขอมา บ่ให้เด้อ ขอ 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 ตื่นนอน นอนแต่เช้าๆ พี่น้องก็ตื่นนอน เดี๋ยวนี้กินหลาย นอนหลายพี่น้อง เปลี่ยนแหละ แต่กี้เนี่ย กินก็บ่หลาย แต่ข้าวถ้าได้หยิบนะ นอนก็บ่ค่อยหลาย พูน ฮู้อีหลีเฮ้ย เบิ่งในลูกชายเจ้านะ เบิ่งดู อิหยังคือฮู้แท้นี่นะ อิหยังคือฮู้แท้พู้นน่ะ ฮู้อีหลีเด้ ฮู้แท้ ฮู้ใส่กล้องบ่ ผู้ เฮ็ดหยังวะนี่นะ เติม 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 นะ นะ โอ้ เฮ็ดหยังถอยหลังก็เป็นวะนี่เฮ้ย ถอยหลังก็เป็นนะ นะ
มักย่องเฮ้ย
เพิ่นมักย่องเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกชายนี่ โอ้ คานดอกแดกดอกแดกอยู่ โอ้ เพิ่นมักย่องนี่หรอนี่ เพิ่นหยังคือมักย่องแท้ โอ้โห เฮ็ดหยังนี่วะนี่
โอ้ ข้อยบ่ได้มักย่อง ข้อยคนฮู้
โอ้ โห ถอยหลังก็เป็นพู้นนะ อยากย่างเลยจักอันนี้นะ
กษัตริย์น่ะย่างแล้ว เขาบ่ไปศัลยกรรม
แม่น เด้อ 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 ไปก่อนพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าติดใจอย่าลืมกดไลค์เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี ลูกชายไปแล้ว